คนยุคปัจจุบันเนี้ยดูมีปัญหาเรื่องการนอนเยอะนะเคยมีคนมาปรึกษาไหมว่าทำแบบมีวิธีคำแนะนำยังไงคุณหมอ
มีค่ะ มีคนปรึกษาเยอะ
อืม
ใช่ หลักๆ ถ้า basic ที่สุดก่อนก็อาจจะต้องลองปรับในในส่วนตัวของเราก่อน อย่างเช่น <laughs> ไม่เล่นมือถือ
อืมอืมอืม
อย่างเล่นไม่ไม่เล่นมือถือ ปิดห้องให้สนิท ให้มืดมิด แอร์เย็นนิดหน่อย อาจจะลองชาคาโมไมล์ไหมก่อนนอนอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะลองปรับเบื้องต้นประมาณนี้ก่อน ไม่อาจออกกำลังกายจากตอนเย็นมาตอนเช้าไหมอะไรเงี้ยค่ะฟังว่าก็คือลองปรับพวกนี้ก่อน
อืม
แต่ถ้าสมมติว่ามันยังไม่ดีอ่ะ บางทีอ่ะอาจจะต้องไปพบแพทย์เพิ่มเติมอ่ะ
อืม
การ sleep test อะไรเงี้ย บางทีอาจจะแบบหยุดหายใจตอนกลางคืนหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ มันอาจจะเป็นภาวะทางสุขภาพที่มีส่วนทำให้เรานอนไม่หลับด้วยก็ได้เลยค่ะ ก็อาจจะลองแบบต้องไปปรึกษาแพทย์เพิ่มเติมเผื่อมันมีอะไรที่นอกเหนือจากแค่แบบเอ้ยนอนไม่หลับนะ
อืม อืม
อืมแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องต้องให้ไม่ให้เครียดอะพี่แท็บ
อืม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 
ใช่นั่งสมาธิก่อนนอนก็ช่วยอะไรเงี้ยกำหนดลมหายใจหรือว่าฟังเพลงอะไรที่มันสบายๆหรือว่าบางทีฟังก็เคยแบบลองแบบ
อืม
binaural waves อะไรเงี้ยค่ะที่มันเป็นคลื่นสมองที่เขาบอกว่ามันจะแทรกซ้อนกันทำให้แบบเออสมองเรามันแบบสบายอะไรเงี้ยแล้วนอนหลับอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะลองปรับพวกนี้ลองดูเองก่อนแต่ท้ายที่สุดถ้าสมมติว่าปรับแล้วไม่
อืมอืม
work อะอาจจะลองปรึกษาคุณหมอเพิ่มเติม
อืม
ดูก็ได้ค่ะ